สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกนะครับ ผมก็จะพาไปดูน้ำอยู่ที่ ห้วยนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ เพราะว่า ผู้ เมื่อวานก่อนนะครับฝนตกหนักมากมาสามวันติดต่อกันแล้วนะครับ ฝนมันตก ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็จะ เดินทางไปดูน้ำ ที่อ่างกันเลยนะครับ เราก็จะเดินทางไปตามทางนี้นะครับ ครับ อีกไม่ไกลนะครับ เราก็จะเจอ ห้วยนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำนะครับ ครับ น้ำในทางนะครับ เต็มทางนะครับ ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ครับ น้ำเต็มถนนครับนี่ก็ ทุ่งนาของเรานะครับ อันนี้ก็ป่าอ้อยนะครับ ทางถนนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ มันมืดครับ มันมืดมัวครับ นะครับถึงแล้วนะครับ น้ำอ่างเก็บน้ำนะครับ หรือห้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น สร้างนะครับ อันนี้ก็สร้างนะครับ ครับ เป็นบ่อ ครับเอาไว้ น้ำเก็บน้ำกินน้ำฝนมา ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่างลำพองครับ หรือห้วยของเรานะครับ น้ำก็เริ่มขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนกับวันก่อนฝนตกหนักมากเลยนะครับ ครับ น้ำก็เริ่ม ขึ้นเริ่มขึ้นมาเลยครับ ถ้าตกไปอีกประมาณ สามสัปดาห์น้ำก็จะมาถึงนี่เลยนะครับ ครับ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปีที่แล้วหรือปีต่อไปนะน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ครับน้ำขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ จากในคลองนู่นนะครับ ที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปดู ต่ออีกนะครับ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น เรือครับเรือของ ชาวบ้านนะครับที่เอาเรือไปใส่มอง หรือไปจับปลากันเลยนะจับปลากันนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ข้าง ข้างคลองนะครับ ข้างบ่อ บ่อห้วยนะครับ ครับทางโน้นก็จะเป็นห้วยนะครับ ก็จะเดินทางไป ดูอีกทางโน้นกันต่อไปนะครับ นี่ก็ทุ่งนาของ ชาวบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นป่าไว้นะครับ ทุ่งนาข้าวเขียวมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นป่านะครับ ป่าข้างทาง เราจะเดินทางเอาวัว ไปไว้ที่สวน นานะครับแล้วก็ จะมาดูระดับน้ำของ น้ำห้วยน้ำคลองกันนะครับ ครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกมานะครับ ผมก็ต้องรีบ มาถ่ายรีบกลับบ้านเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นป่านะครับ ป่า รกมากเลยนะครับตรงนี้ครับ ป่าข้างถนนนะครับ รกมาก นี่ก็จะมีป่าอ้อย อีกประมาณสี่ไร่นะครับ ป่าอ้อยตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างถนนนะครับ นะครับป่า บรรยากาศตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกนะครับนะครับเมฆดำมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นระดับน้ำนะครับ ก็จะเดินทางลงไปดูกันเลยนะครับ นะครับ น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ นี่ก็เรือนะครับ
เอามีดอยู่ในเตี้ยจอดรถหันแนบอยู่ เอาไปตัดใหม่ลูกเลยไปน่ะหาใหม่ลูกไปตัดเลยเจ้ายังตัด กินบ่ แม่ ไปเลยไปมาเลย แล่เขาได้ดอกอยู่นี่ละมึง มึงหมดกินยังเลยบอกว่าจะเอาเมียตัดไอ้ใหม่ บอกบอก มันไม่มี
ตอนนี้เราก็จะไปดูระดับของน้ำคลองกันเลยนะครับ ก็เดินทางไปกันต่อเลยนะครับ เราเดินทางกลับนะครับ เพื่อไปดูระดับของน้ำคลอง ก็ไปดูน้ำคลองเลยนะครับ นี่ครับระดับของน้ำคลอง น้ำคลองก็สูงมากเลยนะครับ ครับ ครับน้ำคลอง น้ำคลองก็เริ่มใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ถ้าฝนตกอีกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับฝนน้ำเต็มเลย นะครับน้ำ ตอนนี้ถนน ก็เป็นถนน ทางหินนะครับแล้วก็ขี่ยากนะครับว่า หินมันหนานะครับ รถจะลง ครับแล้วก็มาดูต่อครับ นี่ก็เป็นสะพานนะครับ ข้ามมาก็เป็นคลองติดข้างในนะครับ นะครับจะเป็นคลองยาวไปเลยนะครับ ก็จะขี่รถไปดูกันต่อข้างในนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นระดับของน้ำคลองนะครับ พุ่งสูงมากเลยนะครับ นี่ครับน้ำคลองสูงมาก ครับ เรียกว่าต้นไม้บังนะครับนะครับ ที่โยกาชาวบ้านปลูกเอาไว้บังนะครับครับ น้ำคลองนะครับ สูงมากเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นสระของชาวบ้านนะครับน้ำก็เต็มเลยนะครับ ครับ นะครับคลองน้ำเต็มนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ